แกต้องตายซะ ไอ้มันก็ต้องตายต้องตายเหมือนกันเหรอไม่มีทางหรอกนะ ไอ้พอ หรืออะไรวะ อ้า เอาจะเทคบ้าแกต้องตาย เย่เย่ ไอ้อะไรวะ จะเทคยิงกว้างไหม ว้าวไปสุดคน ฮ่าอย่าคิดว่าฉัน พลังเกินคาดนะ นี่แกโกรธมากแล้ว ตี เอ๊ะไม่ทำอะไรจะอ่า นี่เกโดนสตีไปเลย พลังแขนค่ะ แล้วก็ลองดู อะไรกันเนาะ เย้เอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรได้ไงเป็นไปไม่ได้เออ แข่งฉันอย่างนั้นเหรอ ไอ้คืออะไรมันจะตายวะ แกโดนมือให้ขาดไอ้จ้า ว่าเอ้ยอะไรวะ เอ้ย เฮ้ย เจ็บสุดเหลือเกิน อะไรวะ ไม่ตายเหรอ เต้พลังพลังเกินคาด ของฉันไปได้หรอก เหรอ ฉันไม่ตาย มาแล้วไงแกเอาดาบไป ไปฆ่ามันซะ อะไรครับพี่ มาสิเออ
Oh, what an epic fail.
เอาอ่ะอ่ะ เมื่อไหร่แกจะหยุดเล่นกันที
I'm impressed.
อ่า
Now can you die?
ยังไงแก แกก็แพ้อยู่ดีแหละต่อพวกไททัน
We've got an earth.
มันพูดมากอะไรอ่ะ ไม่อะไรหรอก ฮ่าฮ่า เออเอออะไรกันเนาะ อะไรวะเสียงนาฬิกา เออ อะไรกันเออฉันมาแล้ว อะไรกันเนาะ ฉันมาช่วยแล้ว มัมอะไรกันเนาะมัมมามี่อ่ะ กูมาช่วยแล้ว ความไปซะ ก็กระจอกจริงๆโดนแบบฉันไม่ได้หรอกเข้ามาสิเยอะ แกกล้าดีอ่ะ เข้ามาสิ no
No, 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 no!
ไม่ นะไม่ไม่ ไต
Counter!
ไททัน
Activate your rage mod!
เปิดโหมด
Now!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้อีกว่าแกเก่งมากเลยเข้ามาดิวะ เฮ้ยแกคิดว่าเป็นยังไงเหรอฮ่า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 ไม่มีใครเก่งกว่าไททันของฉัน ได้หรอก
Oh, it doesn't matter how many times you try.
นะ ฮ่าฮ่า
The counter
จะจะเป็น
always.
เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยอยู่ข้างหลังฉันได้ไงแกสู้ไอ้ไอ้ไอ้ ไปอยู่ไหนวะ แกสู้อะไรอยู่เหรอคิดว่าแกเก่งมากเหรอไปไหนวะว้า แกคิดว่าแกเก่งมั้งเหรอเธอในกลางเลย ฟาลังโรดเอ้ย แกเปิดพลังฉันกลับไป แต่ไม่ยอนฆ่าฉันได้หรอก
You're messing with?
แกจำได้ไหมที่ฉันที่แกฆ่าไอ้ตัวนี้ อะไรกันน่ะ คอกแมนดีเวนโอ้ดีเวนเยอะที่พอเลยไอ้แกเป็นคนฆ่าฉัน คนฆ่าเรา แกจำได้แล้วใช่ไหม จะตายแล้วก็ได้ ยำมา ไม่นะพี่ แกทำไงดี ฉันรู้แล้วฉันจะย้อนเวลาให้นะ ย้อนเวลา อะไรวะ มันกันอะไรกันล่ะมันจะ มันย้อนเวลาได้ เวลาไม่ได้เออมันไม่ใช่เป็นกับเป็นเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย อะไรวะบ้านนั้นยังไม่ตายและแกยังอยู่ เฮ้ย ไปไม่ได้ มาแล้ว ก็จับจับดาวทุกสิ่ง พอแล้ว หยุดเวลาได้แล้ว หยุด เอาละเอาละ แกคิดว่าพวกแกเออไม่ไม่เป็นไรนะ นี่ฟันดาบยิง ยิงแล้วก็ยิง ยีสุ ระเบิด เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย นาฬิกาฉัน แตกแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรใช่ไหม น่าไม่อยาก อะไรกัน มันน่าเบื่อ อืมทำอะไรผิดอ่ะย้อนเวลาให้นะโอเค เฮ้ย ว้าวมีมีปืนเหมือนเดิมแล้ว เอาละ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณมาก ไม่เป็นไร ไปละ เอาละถึงตาฉันก็ไปแล้วสินะ เฮ้ย นาฬิกา อืม ไปดีฟ่า ไปเลย คืนหนึ่ง จิตจิต คิดว่าจะแค่ง่ายๆเหรอไม่มีทางหรอกนะ